สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่องบ้านไร่ ไทยแลนด์นะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ วันนี้ เราก็มาปลูกอ้อยกันนะครับ โดยการใช้เครื่องปลูกปลูกนะครับ หลังจากที่เราลงคลิปก่อนหน้านี้ไปให้ดูแล้วนะครับ โดยการใช้คนปลูกนะ อันนี้ก็เปลี่ยนบ้างนะครับ เป็นใช้เครื่องปลูกปลูกบ้าง เครื่องปลูกก็เป็นของค่าย ใกล้ๆบ้านนะครับ ไม่ไกลจากบ้านมากเท่าไหร่ นครสวรรค์สตีลนะครับ เครื่องใหญ่นะครับ แปลงนี้ที่ถ่ายคลิปปลูกมาให้ดูนะครับ หลังจากที่ ปลูกเสร็จเรียบร้อย ทุกอย่างฝนตกมาเลยนะครับ วันนั้น น้ำไหลทรายมูลเลยนะครับทำให้อ้อยที่เราปลูกไว้ มันไหลนะครับ ไหลตามน้ำไปเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าหน้าๆนะครับหน้าๆมันท่อระบายออกไม่ทันนะครับทำให้ไหล เต็มเลยนะครับ เราก็ต้องไปเดินตามกบนะครับ ส่วนอันไหนที่มันหายๆแล้วก็มีพันธุ์ของเราเองนะครับ เราก็เอาจอบไปคุยๆแล้วก็วาง แล้วก็กบไปใหม่ นี่ ครับนี่ก็เป็น รถขนพันธุ์อ้อยนะครับ ก็เป็นแมสซี่คันเดิมนะครับ188นี่นะครับเป็นพันธุ์อ้อยไปเดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน หากพูดเบาไปขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมไม่ได้ใส่ไมค์นะครับ ผมพูดผ่าน โทรศัพท์โดยตรงเลยนะครับ ไม่ได้ใส่ไมค์ช่วย นี่นะครับ นี่เป็นพันธุ์อ้อยของเราเอง ที่เหลือจาก เอามาปลูก แปลงนี้นะครับ เครื่องปลูกอันนี้ก็เป็นเครื่องปลูกร่องเดี่ยวนะครับ เครื่องปลูกร่องเดี่ยว หนักครับ เครื่องปลูก แต่ก็ยกพอได้นะครับ พันธุ์อ้อยก็ยาวดีเหมือนกันนะครับ แต่มันจะปลายตรงไปปลายมันจะงอนๆไปสักหน่อย ขึ้นไปดูถังกัน อันนี้ก็เป็นช่องสำหรับ ใส่อ้อยนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะ เพราะบางคนเขาแบบไม่ได้ทำอ้อยไงเขาก็จะไม่รู้คืออะไรนะครับ เราก็ต้องอธิบายให้เขาฟังหน่อย นี่ก็เป็นถังใส่ปุ๋ย แล้วก็เป็นเคียว นะครับ เคียวสำหรับตัด ใบอ้อยนะครับ ที่เขามัด มากับลำอ้อย ตอนนี้เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ นี่ที่เราถอดล้อ ออกเพราะว่า เดี๋ยวมันจะติดนะครับ ขี้ดินนะครับ มันจะติด ที่จริงมันจะมีล้อด้วยนะครับ ประมาณนี้ เครื่องปลูกนี้ก็ซื้อมาไม่ค่อยได้ใช้ครับ สภาพก็ ยังเลี่ยมๆอยู่เลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ ไร่เลยนะครับ ไปกันเลย ดินก็กำลังปลูกเลยนะครับ อันนี้ผมใส่โม่งนะถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยนะครับ ภาพมันจะมืดๆหน่อยนะครับ แดดมันแยงครับ เอาละครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปการปลูกอ้อยโดยใช้เครื่องปลูกนะครับ ของนครสวรรค์สตีลนะครับ เครื่องตัวนี้ ร่องเดี่ยวนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ้านไร่ไทยแลนด์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ